สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในวันเสาร์ ตอนเย็นประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับ เป็นอย่างไรบ้าง วันหยุดที่ผ่านมาเราไปทำอะไรกันบ้าง ก็ขอให้เราไปทำกิจกรรมนะครับ ไปทำในสิ่งที่ดีไปทำบุญพาครอบครัวไปเที่ยว หรือบางคนก็มีอาชีพเสริมนะครับ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดก็ขอให้เราลงมือปฏิบัติ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพนันนะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ออกกำลังกายให้ร่างกายของตัวเองแข็งแรงตลอดเวลานะครับพร้อมสู้ต่อ ต่อไปในการทำงานนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดคติธรรมอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งบังเอิญผมเห็นไอ้สายรัดตัวเนี้ยมันอยู่ในห้องพอดี ผมก็จะมาเปรียบกับชีวิตของคนเล่นพนันนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนชีวิตของเรา มันจะเป็นอย่างนี้คือสายมันจะหย่อน เชือกมันจะหย่อน หย่อนหมายถึงการหากินคือมันจะสุขสบาย สบายสบายนะครับไม่ตึงจนเกินไป อยากจะไปเที่ยวไหนอยากจะทำอะไร ก็ไปได้หมด เพราะคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นไม่ตึงจนเกินไป แต่เพราะความสบายมันเป็นเหตุ และด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างทำให้เราไปรู้จักพนันออนไลน์ เราก็จะ ผูกมัดตัวเองแล้ว ด้วยการผูกมัดอย่างไม่แน่นมันก็จะอยู่ลักษณะนี้แหละ เห็นไหมครับทบเดียว พอมีปัญหาอะไรหน่อยมาเราก็แก้ได้เห็นไหมครับ เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก พอเราเล่นไปอีก เราก็ผูกมัดตัวเองอย่างนี้แหละครับ เห็นไหม เริ่มผูกมัดแล้ว พอเล่นไปนานๆปุ๊บ เราก็จะมัดตัวเองไป เรื่อยๆดูนะครับเห็นไหมเริ่มบีบเริ่มมัดตัวเองแล้ว แล้วถ้าเล่นไปนานๆ เป็น10 ปีไหมมันก็เริ่มมัด แน่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละครับพอมันถึงทางตันปั๊บ เราก็จะแก้ มัดเหล่านี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมัดแน่น เมื่อก่อนเราต้องการดึงปลายกับ ตรงที่มัดออกพร้อมๆกันแต่สุดท้ายมันก็พันไปหากันหมดเห็นไหมครับ มันก็พันซ้ายพันขวาเห็นไหมมันก็มาในรูปแบบนี้ หาทางออกไม่เจอ เห็นไหมครับ มันก็เป็นปมอยู่เงี้ยตลอดไม่ไปไหน พอเรามีเงินหน่อย เราก็ผูกมัดตัวเองไปอีกอย่างนี้แหละครับมัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันไม่มีที่จะ ไปแล้วคือมันสุดแล้ว ทีนี้แหละครับข้อคิดมันอยู่ตรงนี้ ฟังดีนะครับ การพนันเนี่ย วิธีแก้ของมันน่ะมันก็คือหนทางครั้งแรกของเรา เรารู้จักมัน ช่องทางไหน บางคนว่าพี่อ๊อฟผมรู้จักทาง Facebook ผมรู้จัก ทาง Google อะไรก็แล้วแต่ แล้วทำอย่างไรผมให้เลขที่บัญชีธนาคารเขาไปผมให้เบอร์โทรเขาไป แล้วเขาก็ให้ สมุดบัญชี ธนาคารผมมาแล้วก็ลิงก์ผมมา เห็นไหมครับนั่นคือปมของเชือก นี่คือทางออก ทางออกมันก็อยู่ทางเข้านี่แหละ เราปลดเชือกเราก็ต้องหาทางออกเห็นไหมมันก็ค่อยๆดึงออกมาค่อยๆคลายออกมา ทีละ step ทีละ step เห็นไหมผมเลยบอกว่าให้เรา ตัดช่องทางในการรู้จักกับมัน เห็นไหมดูปมแรก ผมลบแอปธนาคารออกแล้ว พอปมที่สองเนี่ยผมลบไลน์พนันออก เห็นไหมผมเริ่มดึงออกมาแล้ว เห็นไหม พอปมที่สามมันเริ่มหย่อนมันเริ่ม ดีขึ้นแล้ว ผมกดเงินสดมาไว้กับตัวเห็นไหมครับมันจะเริ่มดึงออก มันก็จะเริ่มคลายเพราะเราต้องดูปลาย ปลายของเชือกอยู่ตรงไหนมันก็เปรียบเสมือนต้นทางแรกของเรา ถ้าหาทางออกไม่เจอเราต้องย้อนกลับไปทางเก่าที่เรามา เห็นไหมครับ ผมเคยบอกไหมมือเรา กดเล่นพนัน นี่ไง มันเชื่อมหากันกับ สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร โทรศัพท์มือถือ เห็นไหมครับ เราให้เขาไปถ้าเราตัดวงจรเหล่านี้ออกนั่นคือเราหาทางออกเจอแล้ว พอเราหาทางออกเจอเราลงมือปฏิบัติ เชือกมันจะตึงอย่างนี้แหละนะครับ ตึงมันยังตึงอยู่ ทีนี้เราลงมือปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเริ่มหย่อน หย่อนนะครับเพราะเราได้คลายแล้ว คลายทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วครับใช้หนี้ใช้สินเขา เดี๋ยวมันก็หมดเอง เข้าใจนะครับนี่ ฟังแล้วคิดตาม คุณหาเชือกมาเหมือนผมก็ได้คุณลองมัดดูดิ คุณ ในตอนนี้ใครที่เล่นพนันน่ะเวลาคุณเป็นหนี้เป็นสินเขาคุณจะแก้พร้อมกัน คุณจะดึงส่วนที่มัดกับคุณจะหาส่วนที่ปลาย นั่นแหละครับมันยุ่งเหยิงไปหมด คือคุณแก้ไขปัญหาพร้อมกัน พร้อมกันยังไงอย่างเช่น คุณต้องการนำเงินไปใช้หนี้ด้วยการเล่นพนันเห็นไหมครับ นี่คือการแก้ไขปัญหาพร้อมกัน แล้วประสบความสำเร็จไหมไม่ประสบความสำเร็จ เห็นไหมผมเลยให้คุณหาทางออก ด้วยการ ไปหาปลายของเชือกนั่นคือจุดเริ่มต้นที่คุณเข้ามา แล้วมันผิดตรงไหนที่ผมบอกว่าให้ตัดช่องทางในการ รู้จักพนันครั้งแรก ตัดช่องทางเหล่านี้ออกเลย นี่แหละครับ ผมเลยเอาเชือก และสายรัดอันเนี้ยมาเป็นเครื่องอุปมาให้ทุกคนฟัง ถ้าหาทางออกไม่เจอก็ย้อนไปทางเก่าที่เราเข้ามา เดี๋ยวเราจะต้องเห็นอะไรทุกอย่างในนั้น ว่าเราเข้ามาได้ยังไง นั่นแหละครับ เทคนิคในการเลิกง่ายมันก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่พวกเราทุกวันนี้มองว่าการทำธุรกรรมมันเป็นเรื่องที่สนุก สะดวกสบายเห็นไหมคำว่าสะดวกสบายมันก็ทำให้ ใจของเราเน่ะ เดินทางผิดพลาดไป สั่งให้มือเรา ทำในสิ่งที่ผิดไป เพราะเราตามใจตัวเองทั้งนั้นเลย ทุกคนสามารถไปทำได้นะครับไปสอนคนก็ได้ มันเป็นเรื่องที่ดีเชือกเส้นเดียวสามารถสอนให้คนเห็นอะไรหลายๆอย่าง ทุกอย่างที่มันมัดคุณผูกด้วยตัวเอง คุณจะมัดแน่นหรือไม่แน่นมันขึ้นอยู่กับแรงดึงของคุณ เห็นไหมเวลาเรามัดอะไรกันแล้วแต่ ไม่เวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรอ่ะ ถ้าเจอพ่อค้าแม่ค้าเขามัด หนังยางแน่นเราก็จะหงุดหงิด มันก็เหมือนกัน เวลามันยุ่งเหยิง มันมัดแน่นน่ะ เราจะมีความหงุดหงิด ทั้งๆที่เราเป็นคนมัดเองนั่นแหละครับความรู้สึกมันเหมือนกันการเล่นพนันไปนานๆเวลาหนี้สินมันเยอะ เราก็จะเครียดเราก็จะ แบบ ดูถูกตัวเอง แบบว่า ไม่เข้าใจ การกระทำของตนเองนะครับทั้งๆที่ว่าตัวเองน่ะเป็นคน ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างคือโทษตัวเองทุกอย่างอะไรประมาณนั้นนี่แหละมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝากทุกคน ช่วยคิดด้วยนะครับ บางอย่างผมก็อยากจะพูดตรงๆแหละแต่อย่างน้อยบางทีมันหาอะไรมาให้ทุกคนเห็นมันก็ดีอยู่เหมือนกัน ผม ไปลงพื้นที่ในแต่ละครั้งเนี่ย เวลาผมสอน คน แบบ ที่มีปัญหาเรื่องความเครียดในการฆ่าตัวตายเนี่ยผมจะยกคนที่ลำบากกว่าเขา ให้เขาเห็น ผมจะยังไม่พูดสอนเขาให้เขา ทำตามผมหรอกผมจะพูดหวานล้อมก่อน ให้เขาเห็นปัญหาก่อน แล้วค่อย ตีวงเข้ามาหาเขา นั่นแหละครับเขาจะได้รับรู้ ถึงว่ายังมีคนที่หนักกว่าเราอีก แต่ผมก็ พูดให้ทุกคนฟังตรงนี้นะครับ เมื่อหลายวันก่อน มันก็มีอยู่ คนคนหนึ่งนะครับในหน่วยงานของผมนี่แหละ ซึ่งเขาเป็นคนพูด แบบ เหยียดหยามคนเล่นพนัน ดูหมิ่นอะไรประมาณนั้นแหละเหมือนข้าอยู่ในวงการของ นักสังคมสงเคราะห์มานานแล้ว คือเขาไม่เคยติดพนันเขา เหมือนแบบเป็นนักวิชาการเต็มตัว เขาก็จะชอบโทษพวกนักเล่นพนันว่าไม่รู้จักคุณค่าของเงิน ดูถูกอะไรสารพัดต่างๆนานา ทุกคนในที่นั้นก็ อาจจะ เอื่อมระอาบ้างเพราะว่าคำพูดของแกมันเป็นเหมือน มะนาวไม่มีน้ำ คำพูดแบบ สำรากอย่างนั้นแหละ แต่ละคนก็ใจเย็นอาจารย์ผมก็โดนเขาเบรกอยู่หลายครั้งก็ใจเย็น แต่สำหรับผมนะครับ ผมใส่เลย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้หาให้ผมกิน คุณเป็นใคร ถ้าคำพูดของคุณมันพูดถูกผมยอมรับ แต่ถ้าคุณพูดผิด ผมก็ท้วง ผมไม่สนหรอกว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณมาซื้อข้าวให้ผมกิน วันละ50 บาท60 บาทผมยังเห็นความดีของคุณอยู่ คือผมอ่ะต้องยอมรับตรงๆอ่ะผมไม่ชอบคนที่ดูถูกคนอื่น แล้วคำพูดของเขาเนี่ยจะชอบเหยียดหยามคนเล่นพนันมาก ไปบ้านไหนบ้านไหนก็แล้วแต่เวลา พ่อแม่พี่น้อง ของ น้องคนที่เล่นพนันหรือพี่คนที่เล่นพนันเนี่ยเขาพูดแย้งเข้ามา คนหน่วยงานเราจะต้องไปตามน้ำแล้วไปซ้ำเติมคนที่เล่นพนันด้วย ผมถามว่ามันได้อะไร ไฟมันลุก คุณเอาน้ำมันไปเทใส่ แทนที่คุณจะเป็นน้ำเย็นคอยรด คอยสกัดไม่ให้ไฟมันลามไปมากกว่านี้ คุณไปเป็นบ่างช่างยุมันก็ยิ่งไหม้ ผมพูดต่อหน้าเลย ต่อหน้าเพื่อนๆผมหลายคนเลยว่า พวกคุณน่ะ เงินเดือน เยอะ พวกคุณน่ะไม่เคยรู้รสชาติของการติดพนัน ไม่เคยเดินทางไปถึง มีครอบครัวที่ดี แต่ถ้าวันหนึ่ง คุณเจอปัญหาเหล่านี้ หรือเจอเรื่องเหล่านี้กับตัวเอง เดี๋ยวคำพูด ที่คุณว่าเขาเนี่ย มันจะมาอยู่ในหัวของคุณทั้งหมด เขาเองก็เถียงผมมาบ้างนะครับผมก็ไม่สนน่ะ เพราะผม เข้าใจความรู้สึกของคนเครียดและคนติดพนัน อย่างครอบครัวของคนที่ติดพนันรุมด่า ผมนี่ พูดสกัดขึ้นมาเลย หรือแฟนคนไหน หรือญาติพี่น้องคนไหนบอกว่าไอ้คนนั้นไม่เคยเล่นพนันไปเอามันมา ไปเอาไอ้คนที่ประสบความสำเร็จเยอะๆมาคุยกับผมเนี่ย มันมีรูจมูก4จมูกเปล่า มีใบหู5หูไหม มันมีหัวใจ9ห้องไหม มันเหาะได้ไหม มันอิ่มทิพย์หรือเปล่า มันก็คนเหมือนกัน คุณไปให้ค่ากับคนอื่นน่ะ แต่คุณไม่ให้กำลังใจ คนของคุณ ตอนที่คุณเดือดร้อนเขาช่วยเหลือคุณไม่คิดถึง เวลาเขาล้มคุณซ้ำเติม ถ้าครอบครัวของคุณเป็นอย่างนี้ถามจริงใครอยากมีชีวิตอยู่ ใครเขาอยากเดินเข้ามาในบ้าน คุณไล่เขาไปอยู่ที่อื่นปัญหามันจบไหม ไม่จบ คุณเป็นอะไรมาเดือดร้อนมาจะเป็นจะตายมาคนอื่นมันมาดูแลไหม ก็ไม่มี คุณจะมีเงินเป็นพันล้านจ้าง หนุ่มๆสาวๆมาดูแลเหรอ เขาก็ดูแลคุณแบบทรงเดช เพื่ออยากได้เงิน แต่การดูแลด้วยใจมีไหมไม่มี มันก็ต้องเป็นพี่น้อง ที่คลานตามกันมานี่แหละ มามองกันมาช่วยเหลือกัน ใจเขาใจเรา ยกคนอื่นยกคนที่ประสบความสำเร็จ มาตอกย้ำ ให้กับ ญาติของตัวเองที่ติดพนัน อย่างนี้มันไม่ถูกนะครับ ไอ้แค่เขาเล่นพนันหมดเนื้อหมดตัวเขาก็กลัว แบบว่าตัวสั่นอยู่แล้ว พอคุณรู้แทนที่คุณจะหาทางแก้กลับพากันซ้ำเติม ด่ากันในบ้านไม่พอโทรศัพท์ไปเรียกญาติพี่น้องทางอื่นมาด่าอีก หรือโทรมาด่าอีก แล้วจิตใจคนน่ะ มันจะอยู่ได้เหรอ เห็นไหมที่เขาไปหาหมอแต่ละครั้งแล้วถึงไม่หาย ต่อให้พรหม ต่อให้พระอินทร์ ต่อให้พระ เทวดาต่างๆแล้วแต่มันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หรอก ถ้าจิตใจของมนุษย์หรือจิตใจของญาติพี่น้องมันเป็นอย่างนี้ มีอะไรเราต้องคุยกัน หาทางออกให้กัน อย่าไล่อย่าดุอย่าด่ากัน หมดแล้วหมดไป ถ้าเราให้กำลังใจกันเนี้ยคนที่ติดพนันเขาจะเลิกได้ไวมาก หาวิธี ทุกอย่างให้เขาปรับปรุงตัวเอง เห็นไหมมงคลน่ะ ที่ผมพูดบ่อยมากเพราะอะไรเขามีทุกอย่างเลย เป็นนายแบบ แห่งความล้มเหลวในครั้งนั้นได้เลย ผมบอกครอบครัวเขาเสมออย่านะผมเตือนทุกอย่าง แล้วเขาก็ทำตาม ดูทุกวันนี้ดิเขาไปไกลขนาดไหน นั่นแหละครับถ้าเราเข้าใจวงจรชีวิตอะ ทุกอย่างมันต้องดีแน่นอน ไม่รู้ว่าหน่วยงานผมคนไหนพูดไม่เข้าหูผมซัดหมดเลย ไปช่วยคนไม่ใช่ไปเหยียดหยามคน แล้วผมก็พูดกับอาจารย์เสมอว่าผมจะช่วยงานอาจารย์แค่ปีเดียว หรือไม่ประมาณเดือนกรกฎาคมผมก็ลาออก เพราะว่าผมมีงานที่จะต้องทำอีกเยอะ ผมไม่เอาตัวผมมาฝักใฝ่ หรือ ไปแนะนำคน มากมายขนาดนี้หรอก เพราะว่าบางทีผมก็ทำ ด้วยใจ อย่างเต็มที่แล้ว เพราะว่าในแต่ละวันน่ะเราต้องเจอเรื่องอะไร ต่างๆเยอะแยะไปหมด ผมก็ได้บอกอาจารย์ไปแล้วเต็มที่ก็อาจจะขอแค่เดือนกรกฎาคมนี่แหละ อาจารย์ผมก็เข้าใจแต่เขาก็อยากให้ผมทำงานอยู่ด้วยเพราะว่าส่วนมากปัญหาพนัน กับเครียดมันจะอยู่ด้วยกัน คนเราอ่ะถ้ามันเต็มอิ่มแล้ว พอแล้ว รู้รสชาติหมดแล้ว มันก็ ไม่อยากแล้วนะครับ ไม่รู้ผมคิดอย่างนี้นะครับ ก็ต้องอยากไปทำอย่างอื่นบ้าง ไปเห็นอะไรใหม่ๆคือเราเพียงพอแล้ว ไอ้สังคมที่แบบ ว่าแบบ ผู้ดีตีนแตกอะไร ต่างๆนานาเนี่ยคือผมไม่อยากเป็นละ ไอ้สอนเขาบอกเขา ให้คำแนะนำกับเขาพอขึ้นรถมาเนี่ยก็ดูถูกคนเล่นพนัน108ไปหมดอันนี้คือ ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้น คือตัวผมมาทำด้วยใจเลย ใครพูดอะไรไม่เข้าหูกับญาติพี่น้องซ้ำเติมคนพนันเนี่ยผมสวนหมด คุณเองยังไม่รักกันเลย คุณจะให้ใครมารักคุณจะให้หมออย่างนักจิตวิทยามารักเหรอ อย่านะครับ ใครก็แล้วแต่ถ้ามี พฤติกรรม อย่างที่ผมพูด ก็ขอให้เลิกเลย ถ้ามันยังสามารถบอกกล่าวกันได้หรือ คุยกันได้ก็คุยกัน สังคมโลกมนุษย์เนี่ย ต่อหน้าเขาคุยกับเราดีนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าลับหลังมาเนี่ย ยาวยิ่งกว่ารถไฟคำพูดอ่ะ นั่นแหละผมฝากทุกคนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ผมขอให้ทุกคนเข้าใจในคติธรรมที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นแหละครับคือเชือก ดูเอาไว้นะครับถ้าเราเจอ ทางตัน หรือหาทางออกไม่ได้ ทางออกของมัน ก็คือทางเข้าที่เราเข้ามา เราเคยเข้ามาทางช่องทางไหนก็ตัดวงจรเหล่านั้นออกให้หมดแล้วลงมือปฏิบัติ นี่คือสิ่ง ที่คนเล่นพนันควรเก็บไปคิด แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ ผมอยาก ขอร้อง ญาติพี่น้องที่มีคนติดพนัน ก็อย่าซ้ำเติมกันให้กำลังใจกันแล้วคนที่ติดพนันคุณต้องฟังเขาด้วย ไม่ใช่คุณตะแบงคุณรั้นอย่างเดียวไม่ทำตามคำสอนของเขา มีอะไรคุยกัน อย่าแรงใส่กัน ต้องหันหน้าเข้าหากันทุกอย่างมีทางออกแน่นอน อย่าให้หน่วยงานอื่นเขามาช่วยแก้ไขปัญหาให้ เพราะเขาก็กินข้าวเหมือนกับคุณ เวลาคุณจะเป็นอะไรขึ้นมา ผมอะไปแลกชีวิตแทนคุณได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกัน คิดง่ายๆ ผมบอกคุณวันนี้พรุ่งนี้คุณก็ลืมแล้ว คุณก็คิดใหม่ ถูกต้องไหมล่ะ สุดท้ายมันต้องอยู่ที่การกระทำแล้วก็ไปเปิดดูคลิปดูอะไรกันแล้วแต่ว่าเขาเลิกพนันอย่างไร อย่างที่ผมอัดไว้ให้ทุกคนฟัง เห็นไหม ทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำอัตตาหิตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เก่งขนาดไหน ดีขนาดไหน เลิศเลอขนาดไหน มันก็ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้ ถ้าเราเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสในตอนนั้นจำเอาไว้นะครับทุกคน แล้วก็สิ่งสำคัญสุดก็คืออย่ากลับไปเล่นพนัน โดยเด็ดขาดถ้าเลิกได้แล้ว ภาษานักพนันก็คือคำว่าหวน ซึ่งมันมีเยอะมากในปัจจุบันนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอ สู้เพื่อตัวเรา สู้เพื่อคนที่เรารัก แล้วคนในครอบครัวก็ต้องให้กำลังใจแฟนตัวเองหรือญาติตัวเองที่ติดพนันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าทอดทิ้งกันนะครับผม โอเค นั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ